สู้เข้าไป อย่าได้หนีเพื่อเสรี มือขวา เอ้า ยังไง พวกเราเสรีชน สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมคะ ขอเสียงแห่งความคิดถึงหน่อยแล้ว เสียงด้านหน้าด้านหลังมีแล้ว ด้านหลังยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะด้านหลังเชิญค่ะ น่าบอกแล้วว่าเวทีลาดพร้าวดิฉันมาเกิดที่นี่ฉันก็ต้องอยู่ที่นี่ค่ะ สัญญาว่าจะมาก็ต้องมานะคะ แต่วันนี้ชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดป้องกันการข่มขืน อาจจะดูเรียบง่ายไปไหมคะเรียบง่ายไหมคะ คือก็คือชุดอยู่บ้านน่ะนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าชุดป้องกันการข่มขืน กว่าจะข่มขืนได้ลองดูกระดุมข้างหลังค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็คงยังต้องแกะกระดุมอยู่นะคะ เป็นยังไงครับวันนี้ปปช ได้ประกาศว่าเรื่องทุจริตการจำนำข้าวคืบหน้าไหมคะ พวกเราดีใจไหมคะ ดีใจขอเสียงหน่อยเร็ว กฎแห่งกรรมมีจริงค่ะ เขาอยู่เขาถือว่าเขาอยู่เหนือกฎหมายแต่สุดท้ายอยู่ใต้กฎแห่งกรรม คนเรามันจะยิ่งใหญ่กว่าฟ้าก็ให้มันรู้ไปนะคะ แหมวันนี้พี่น้องชาวลาดพร้าวนะคะ ถือว่านี่คือชาวลาดพร้าวปทุมวันก็คือมาจากไหนก็ตามเรียกปทุมวันมาจากไหนก็เรียกว่าราชประสงค์ถูกไหมคะแต่ที่นี่คือลาดพร้าว พูดทำไมเนี่ย เอาละค่ะวันนี้วันครู ขออย่างหนึ่งได้ไหมคะ อย่าทำอะไรครูอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ไหว้ครูไหว้ได้แต่อย่าขึ้นครูค่ะ เสียงแบบนี้แต่ว่าอะไรคะ เหมือนที่ฉันมาทอล์กโชว์ให้ทุกท่านได้มีความสุขเนาะ ดิฉันแนวแนวการพูดเนี่ยไม่ซีเรียสไม่วิชาการจ๋า เอาโหดเอามันเอาฮา ชอบไหมคะ เนาะอ่า เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรามาชุมนุมเนี่ย ถึงแม้ว่าดิฉันไม่ได้เป็นนักกฎหมายนักการเมืองแต่หลักง่ายๆคือสามัญสำนึก มันทำผิด ก็ทำให้มันถูกสิ ไม่ใช่ผิดแล้วแก้ให้มันถูกคุณต้องแก้ให้เรียบร้อยก่อนตัวคุณน่ะ ไม่ใช่แอบลักหลับกันตอนตีสองตีสามประสาท ชอบทำอะไรกันในที่ลับๆเนาะไม่ให้มวลมหาประชาชนรู้ระวังเถอะจะโดนแจกของลับ จริงๆเนี่ย ที่อนุสาวรีย์เขาก็น้อยใจ สวนลุมก็น้อยใจว่าทำไมยังไม่ไปเยี่ยมเขาเลย ก็ฉันบอกว่าก่อนจะไปเยี่ยมแขกฉันต้องกลับบ้านฉันก่อนไงคะลาดพร้าว นี่นี่มานี่ยังไม่ได้ให้ กลับบ้านไปหุงข้าวให้สามีกินเลยนะคะเนี่ย เรื่องส่วนตัวไว้ทีหลังเรื่องชาติต้องมาก่อน สามีก็คือไอ้น้องกาดเมื่อคืนตรงนี้ค่ะ ล้อเล่นพูดเล่น พูดเล่นแต่เอาจริงนะฮะ เอาละค่ะ ไม่เสียเวลาวันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียว วันนี้วันครูถูกไหม ครูคือแม่พิมพ์ ครูคือต้นแบบ นะคะ ถ้าแม่พิมพ์หรือต้นแบบมันเบี้ยว สิ่งที่ออกมามันจะเบี้ยว ครูถึงต้องออกมายืนเคียงข้างกับมวลมหาประชาชน เพราะว่า ครู ไม่ใช่แค่สอนในห้องเรียนไม่ได้ให้แต่ความรู้เพราะครูต้องสอนศีลธรรมด้วยค่ะ วันนี้ได้ได้ลูกศิษย์มาคนหนึ่งศิษย์เก่า กี่ปีมาแล้วล่ะตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้วลูกศิษย์คนนี้เนี่ยรออยู่ข้างเวที เธอจบจากโรงเรียนศึกษานารีเรารู้จักกันตั้งสมัยอยู่ม หก ศึกษานารีก็สอนเขาจนถึงอักษรศาสตร์จุฬาวันนี้ทำงานทำการเป็นผู้บริหารและบอกงานไม่ได้นะคะนะคะแต่ได้คุยกันว่าเอ้ย ถ้าครูจะมาขึ้นเนี่ยแล้ววันนี้วันครูเนี่ยขอเอาผลผลงานที่ครูผลิตขึ้นมาเนี่ย อบรมบ่มนิสัยเขาเนี่ย เขายินดีมาช่วยครูไหมเขายินดีค่ะน้องแพทนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ลูกศิษย์คุณครูลิลลี่น้องแพทหน่อยค่ะ เชิญน้องแพทเลยลูก เห็นไหมคะมารยาทไทยครูเขาสอนมาดีเจอผู้ใหญ่ต้องไหว้ อ่ะ ไม่ไม่ดังลูก
ฮัลโหลโอเค
อ่าดังละโอเค
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมพี่น้องครูลิลลี่น่ารักไหมลูก
น่ารักค่ะ น่ารักตั้งแต่ออกมาเพื่อช่วยชาติแล้วค่ะ
โอ้โหไม่เบานะคะ แจกลูกยอก่อนเลยลูกศิษย์ดิฉัน ถามว่าทำไมเขาถึงน่ารักเขาออกมาช่วยชาติทำไมเรียกว่าคนช่วยชาติถึงน่ารัก
เพราะว่าเรามีทุกวันนี้ก็เพราะเรามีแผ่นดินอยู่ เรามีประเทศชาติอยู่ให้เราเป็นที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหมคะ
อือฮึ
เมื่อวันนี้เรารู้สึกว่าประเทศชาติเรากำลังถูกทำลาย ถ้าเรายังอยู่เฉยๆอยู่ เราก็ไม่ใช่คนที่น่ารักค่ะ
ตัดสินตัวเองนะคะ ไม่ได้สอนไม่ได้สั่งเขาคิดได้เพราะเขามีสามัญสำนึก ถามว่าน้องแพทในฐานะคนคนหนึ่งไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่นักธุรกิจ เป็นคนเหมือนพี่น้องประชาชนวันนี้คุณครูอยากได้คนที่ขึ้นมาบนเวทีนี้ไม่ใช่คนดังไม่ใช่เซเลบแต่เป็นคนที่ตัวแทนพี่น้องคนธรรมดาที่เสียภาษีทำไมถึงอยากจะมาบอกอะไรอยากจะมาคุยอะไรให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนในวันนี้ลูกจากความในใจของลูก
ค่ะ โดยตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้ใส่ใจเรื่องการเมือง ไม่เข้าใจเลยค่ะ
อือฮึ
อย่ามาบอกว่าพรบพรกสอสสรอบตไม่รู้จักแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ เรารู้แต่ว่าเราเนี่ยเป็นประชาชนที่เสียภาษีภาษีทำหน้าที่ของตัวเองและมีสิทธิตามกฎหมายอย่างไรนะคะ
อือฮึ อือฮึ
พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่า มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมเราเรารู้แค่ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่ว
อือฮึ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่ยอมอีกต่อไป และเราจะไม่ทนอีกต่อไป ให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมค่ะ
ไม่ยอม และไม่ได้ยอมอย่างเดียวนะต้องไม่ทนด้วย ถึงต้องออกมาในวันนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ว่าเราเลือกพรรคฝ่ายไหนหรือการเมืองข้างไหนทั้งนั้น เราออกมาเพราะเราเลือกในความถูกต้องและในความดีค่ะ
คิดว่าคนที่มาในวันนี้เนี่ยเขาเสียสละมากไหมที่ออกมาเนี่ยทุกคนนั่นแหละลุงกำนัน นะคะ เจ้าหน้าที่คนดังนะน้องกาดพ่อค้าแม่ขายชาวนาชาวไร่คิดว่าเขาเสียสละมากพอยัง
ทุกท่านที่ก้าวออกมาจากบ้านนะคะ แล้วออกมาร่วมแสดงจุดยืนกันตรงนี้ เพื่อต่อต้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ถือเป็นการเสียสละอย่างสุดยอดแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ย
ทุกคนทำไมคะ
ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ที่บ้านนอนดูทีวีเปิด อยู่สบายๆก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนเลือกที่จะออกมาอยู่กลางถนน เพื่อแสดงจุดยืนของตัวเอง เพื่อให้คนที่ทำผิดได้รู้ว่าพวกเราเป็นเสียงส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นต่อไปในสังคมไทยค่ะ
แล้วหนูรู้สึกอย่างไรในฐานะ อดีตนายกก็เป็นผู้หญิงหนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยตอนเห็นว่าเรามีผู้นำเป็นผู้หญิงนะด้วยความส่วนตัวที่เราเป็นสุภาพสตรีเหมือนกันเราก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะให้ชาวโลกได้รู้ว่าผู้หญิงไทยก็เก่งเหมือนกันนะคะเบื้องต้นก็ได้ให้โอกาสเขาแล้วได้โชว์ฝีมือแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ท่านผู้นำได้ออกไปโชว์ท่านอดีตผู้นำได้ออกไปโชว์ให้ต่างชาติและนานาประเทศทราบเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทำให้เขามองสุภาพสตรีไทยเนี่ยไม่ค่อยจะฉลาดนัก
อือฮึ อืม
มาถึงตอนนี้ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะบอกเขาว่า ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำในสถานะไหนไม่ว่าจะเป็นผู้นำบ้านเมืองผู้นำองค์กรหรือผู้นำบริษัทเราจะต้องมีสติตลอดเวลาในการสวมบทบาทหน้าที่นั้นๆเราจะนำความเป็นตัวของตัวเองออกมาในขณะที่เราสวมบทบาทหน้าที่นั้นๆไม่ได้ค่ะ
เช่นยังไงบ้างที่รู้สึกว่า มันต้องมีสติตลอดเวลาไม่ควรเป็นตัวตัวเอง ที่หนูเห็นสัมผัส
อย่าง อย่างเช่นว่าความสำรวมใช่ไหมคะต่อหน้าสื่อหรือว่าต่อหน้าสาธารณะเราเราถ้าเราเป็นตัวเราเองเราทราบว่าสายตาคนเป็นล้านล้านคนกำลังจับจ้องมองเราอยู่เราต้องการพิสูจน์ตัวเองให้สังคมยอมรับเราเราก็ต้องมีสติและควบคุมตัวเองตลอดเวลาว่าภาพลักษณ์ของเราต้องออกมาดีออกมาดูฉลาดดูน่าเชื่อถือสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแต่
สื่อ
หนูไม่ต้องพูดนะคะเพราะว่าเป็นภาพที่ทุกๆท่านเห็นออกสื่อแล้วว่ามีอะไรหลุดออกมาบ้าง
เช่น ที่หนูเห็น <laughs> พูดได้ลูกเพราะมาพี่น้องเขารู้
เช่นกำลังแถลงการในสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่
อืม
ต้องให้ความใส่ใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนพอคล้อยหลังจากกล้องไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็ได้เห็นอีก
อีกแบบหนึ่งนะคะ
อีกแบบหนึ่งอีกหน้าหนึ่งแล้วอย่างนี้เราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่า ภาพที่เราเห็นในหน้าสื่อกับลับหลังเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ไหม
ค่ะ
คือคอยหลังจากกล้องไม่เท่าไหร่ก็ ประสาท ใช่ไหมลูก
ค่ะ จะเป็นไปได้ยังไงคะที่คนคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ปุ๊บภายในสามวินาทีสามารถหันไปหัวเราะได้ค่ะ
ก็เธอทำได้แล้วอะ เธอทำได้อะนะ ตุ๊กตาทองคำต้องให้เธอ แล้วในฐานะที่หนูเนี่ยคลุกคลีกับงานของหนูคลุกคลีกับชาวต่างชาติเขามองชุมนุมในครั้งนี้ของพวกเราเนี่ยเป็นอย่างไรให้ลองเล่า ถ่ายทอดให้พวกพี่น้องได้ฟังกันสิคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจากจากที่สัมผัสกับชาวต่างชาติมานะคะและชาวต่างชาติมากมายที่รู้จักประเทศไทยดีรู้จักประเทศไทยมาตั้งแต่นานแล้วแล้วก็รู้จักคนไทยดีเขาทราบว่าปัญหาลึกๆของในสังคมไทยคืออะไรฉะนั้นวันนี้ที่เขาเห็นพี่น้องเนี่ยออกมาเรียกร้องความถูกต้องเขาไม่ได้กลัวค่ะเขาต่างสนับสนุนลึกๆอยู่ในใจแต่ว่า สิ่งที่เราได้ยินผู้นำหรืออดีตผู้นำกล่าวว่าการการที่ออกมาแบบนี้ทำให้ต่างชาตินานาชาติหลายสิบประเทศเกิดความไม่เชื่อมั่นในประเทศไทยแล้วนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าต่างชาติน่ะเขาเริ่มไม่เชื่อมั่นในประเทศไทยตั้งแต่ผู้นำไป thank you three times แล้วค่ะ
ใช่ไหม ไอ้ thank you three time เนี่ย ต้องโทษคนเขียนโพยนะ เขียนโพยนะ ไม่ประสานงานกันนะเนาะ น้องแพทคิดไหมว่า เอานะอ่านโพยก็อ่านได้แต่ควรอ่านให้มันถูกต้อง เราถ้าสมมติอ่านผิดครั้งแรกเนี่ย คำศัพท์แรกๆที่คอนกรีถูกต้องไหมเออแล้วควรจะพัฒนาปรับปรุงใช่ไหมหนูคิดว่าตรงนี้ควรจะแก้ยังไง
ค่ะ ค่ะ จริงๆอย่างอย่างแรกเลยนะคะผิดครั้งที่หนึ่งทุกคนสามารถให้อภัยได้เพราะว่าคนเราเกิดมาผิดกันได้ใช่ไหมคะ
ถ้าหนูเป็นคนแนะนำเขาได้ เออ แรกๆทุกคนก็ช็อกนะว่าคอนกรีดอาจจะยังไม่ค่อยว่าอะไรก็เฉยๆอ่ะ
ค่ะ ผิดครั้งที่สองก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงถ้า ที่รู้สึกตัวได้ว่าควรจะพัฒนาตัวเองควรจะไม่มีผิดซ้ำสองเราก็ยังให้อภัยเพราะคนไทยเป็นคนใจดีใช่ไหมคะฉะนั้นคนที่ทำผิดก็ควรจะรีบกลับไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองแต่ยังมีผิดครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าไม่ใช่เขาไม่อยากพัฒนาตัวเองแต่เขาอาจจะพัฒนาตัวเองไม่ได้ค่ะ
อ่า อ่าฮะ ลูกศิษย์กับครูนี่แซ่บพอกันนะคะ ไม่ได้คำหยาบเลยสั้นๆง่ายๆแต่มันลึก เอาอย่างนี้น้องแพท ครูกับ มวลมหาประชาชนน่ะคิดเหมือนกันเพราะเขาไม่ได้เกิดมาเป็นนักการเมืองเขาไม่ได้เตรียมพร้อมมาเป็นนักการเมืองจริงไหมครับพี่น้อง ถูกไหมเขาเหมือนหุ่นเชิดหรือเหมือนร่างทรงครูจะเปรียบว่าเธอคนนั้นน่ะเป็นร่างทรงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นร่างทรงเมื่อร่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าตัวเราปุ๊บเนี่ยเราต้องเป็นคนคนนั้นทำได้อย่างคนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
พ่อปู่พ่อปู่ฤาษีเข้าโอ้
ใช่
ยโอ้ ก็ต้องเป็นฤาษีใช่ไหมลูกโอ้เสียงต้องเป็นผู้ชายขึ้นต้องแก่ต้องงอมโอ้ขอบุหรี่ปู่หน่อยใช่ไหมแต่พอนี้พอสิงร่างเข้าไปแล้วยังไงทำไมเป็นร่างทรงไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ เป็นแบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่เต็มค่ะ
ใช่ไหม นี่แหละคือปัญหา พ่อแม่คิดเหมือนคุณครูไหมครับว่า เธอก็เหมือนกับร่างทรงอ่ะ จะตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เพราะต้องฟังเสียงจากต่างประเทศสั่งการจริงไหมคะ จะตอบอะไรก็ต้องอาศัยรองนายกตอบแทน ถูกไหมคะในสิ่งนี้คือคุณครูว่า และดีไม่ดีนะเราอาจจะได้หลานชายของเขามาเป็นนายกคนต่อไปนะ เอาไม่เอาพี่น้องยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ แต่พี่น้องลาดพร้าวเนี่ย ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรักนะคะ ฟังดีๆไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องที่อยู่ลาดพร้าวยิ่งอยู่ก็ยิ่งรักแต่ผู้หญิงคนนั้นยิ่งอยู่ก็ยิ่งรัก สู้เกิดมา ยิ่งรักอ่ะเจอพวกดิฉันรักเพศอ่ะพวกฉันยังสมชาติเกิดกว่าอีกอ่ะ นะ จะเกิดผิดเพศและกเพศ เจอยิ่งรักนี่ฉันจบข่าวเลยนะ ฉันยอมเป็นกบฏนะแต่ไม่ยอมเป็นกระ ฮัลโหลเอาใหม่อีกรอบหนึ่งไม่หายฉันยอมเป็นกบฏแต่ไม่ยอมเป็นกระบือ อ่ะ น้องแพทก่อนจะจบอยากจะคุยอะไรกับคุณผู้ชมอยากจะพูดอะไร นะกับมวลมหาประชาชนนะคะในฐานะหนูก็คือคนไทยคนหนึ่งง่ายๆเหมือนพวกเขาอะ เชิญเลยค่ะลูก
ค่ะจริงๆแล้ววันนี้ที่ออกมาตอนเย็นเนี่ยคือหลังเลิกงานแล้วนะคะเพราะว่าตอนเช้าเราก็ไปทำหน้าที่ของลูกจ้างพนักงานตอนนี้เราออกมาทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยที่เสียภาษีครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ แล้วก็อยากจะฝาก อยากจะฝากบอกทุกท่านว่าที่เราออกมาเนี่ยเราออกมาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราจะไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกต่อไป คนไทยอาจจะเฉยมานานทนกับสิ่งเหล่านี้มานานแต่อยากจะบอกว่าถ้าเรายังขืนทนให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมต่อไปอีกสิบปีข้างหน้าประเทศเราอาจจะล้าหลังกับประเทศจากประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วเมื่อลูกหลานเราถามเราตอนนั้นว่าพ่อแม่ทำไมประเทศไทยของเราล้าหลังกว่าประเทศอื่นแล้วเราจะเอาหน้าที่ไหนไปตอบเขาคะว่าเป็นเพราะพวกพ่อแม่ไม่ออกมาเรียกร้องในวันนั้นค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดลูกนะไปรอคุณครูก่อน เพราะเดี๋ยวคุณครูจะไป อีกสองเวทีพาลูกศิษย์ไปด้วยขอบพระคุณค่ะ แต่วันนี้ดิฉันยังไม่ลงนะคะเพราะยังไม่ได้คุยกับพี่น้องของดิฉันเลย ทำไมไมโครโฟนมันตัดสัญญาณเหรอเนี่ย ยิ่งลักษณ์เธอแกล้งฉันเหรอ เดี๋ยวจะต้องโดนของของฉันนะ เดี๋ยวจะส่งปลักขิกไปเข้าเธอ ไหนลองกลับคำสิคะยิ่งลักษณ์ ไม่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 ต้องออกไปอย่าเพิ่งให้จนเบื่อแล้วค่ะเพราะมันทนเหลือเกิน ยิ่งลักษณ์ต้องกลับคำ ยักษ์ลิง จริงไหมยิ่งลักษณ์ยักษ์ลิงยิ่งลักษณ์ อ่ะยิ่งลักษณ์ อ่ะยิ่งลักษณ์ ยิ่งลักษณ์ ความเป็นยักษ์มีไหม ปล่อยให้คนไทยฆ่าคนไทยเธอได้อย่างไรยิ่งลักษณ์ เธอส่งคนมาทำร้ายพวกฉันน่ะ เธอปล่อยให้คนน่ะตำรวจอ่ะ เอากระสุนจริงยิงพี่น้องฉันน่ะ เธอทนได้ยังไงยิ่งลักษณ์ ใช่ไหมความเป็นยักษ์ และความเป็นลิงของเธอตรงไหนรู้ไหมคะ ทำไมเรียกว่าเป็นลิงรู้ไหมเพราะเธอและพวกพ้องเธอคือลิงหลอกเจ้า เวลามีงานวันเฉลิมก่อนรับตำแหน่ง ถวายสัตย์ปฏิญาณ และสิ่งที่ถวายสัตย์กับความจริงในการกระทำเธอทำตรงกันไหม ใช่ไหมพี่น้อง อย่างนี้เรียกว่าลิงหลอกเจ้าได้ไหม แล้วพวกเว็บที่หมิ่นสถาบัน คนที่กล่าวจาบจ้วงสถาบันทำไมยังตามจับไม่ได้ แต่ไอ้เรื่องที่พี่น้องมาชุมนุมอย่างสันติเนี่ยต้องแกล้งเขาทุกอย่างตัดสัญญาณโรตะปูเรือใบ ฮะอายัดบัญชีจะทำไปเพื่ออะไร เนี่ยเหรอประชาธิปไตย เขาออกมาแสดงสิทธิ์แสดงเสียงแสดงความคิดเห็นอย่างบริสุทธิ์ทำไมเธอใจร้ายอย่างนี้ยิ่งลักษณ์ ตัดสัญญาณฉันเหรอเนี่ย ฮัลโหล ฉะนั้นเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย วันนี้วันครูฉันจะอ่านบท ที่เราจะสรรเสริญครูบาอาจารย์แต่วันนี้เป็นบทเฉพาะกิจ เฉพาะกิจวันครูจะให้เข้ากับเหตุการณ์และก็พี่น้องมวลมหาประชาชนเดี๋ยวรอดาวสักครู่ค่ะ ต้องเจอฉัน ดาวไม่ได้ไฮเทคขอยืมเด็กข้างบ้านมาแท็บเล็ต เปิดกับปิดได้อย่างเดียวเล่นอย่างอื่นไม่ได้นะคะแท็บเล็ต อ่ะเตรียมตัวฟังดีๆเป็นคำเฉพาะกิจ ไหว้ครู สรรเสริญแต่ฉันขอแปลงเนื้อนิดนึง มีเพื่อนส่งมาให้บอกครูลิลลี่ต้องอ่านนะวันนี้วันครู ข้าขอประนดน้อมครูอาจารย์ ช่วยไล่รัฐบาลผู้ก่อเหตุอาเพศหนักหนา ทั้งโทษทุจริตอวิชชา ไรซึ่งจัญญาโง่บ้าจนการปัจจุบัน ข้าขอสาบแช่งแม่งทุกวัน ให้รับโทษทันทั้งแพ่งและทางอาญา ขอเดชมวลมหาประชาอีกทั้งชาวนานำพาขับไล่เดรัจฉาน โค่นล้มสำเร็จทุกประการ รับกรรมยาวนาน อยู่ในนรกอเวจี ให้ไปเป็นเปรตเป็นผี หมดกาลกินี แด่ชาติและประเทศไทยเถิด สวัสดีค่ะ